ฝึกอ่านประสมคำสระอือ เด็กๆอ่านตามครูเมย์นะคะ รือ รอเรือสระอือ รออือรือ ยือ ยอยักษ์สระอือ ยออือยือ พือ พอพานสระอือ พออือพือ คือ คอควายสระอือ คออือคือ กือ กอไก่สระอือ กออือกือ ชือ ชอช้างสระอือ ชออือชือ บือ บอใบไม้สระอือ บออือบือ ขือ ขอไข่สระอือ ขออือขือ ฮือ ฮอนกฮูกสระอือ ฮออือฮือ ว้าว เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปเด็กๆหยิบสมุดภาษาไทยขึ้นมา แล้วชี้ไปพร้อมๆครูเมย์เลยนะคะ บรรทัดที่หนึ่งนะคะ เด็กๆชี้ไปที่ตัวแรก รออือลือ ยออือยือ พออือพือ เก่งมากเลยค่ะ บรรทัดถัดมานะคะ บรรทัดที่สอง คออือคือ กออือกือ ชออือชือ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ บรรทัดสุดท้ายแล้วนะคะ บรรทัดที่สาม บออือบือ ขออือขือ ฮออือฮือ เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ